ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
ครับตอนนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ เดี๋ยวพามาดูกระจกนาซ่านะครับ เดี๋ยวจะรีวิวกระจกนาซ่าแล้วกัน อ่า เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เราใส่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่เราก็เคยรีวิวไปแล้ว ฝั่งนี้ใส่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมีนาซ่าตัวนี้ซื้อร้านป้อมปอยนะครับ ราคาหน้าร้านหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ อ่า ลักษณะเหมือนจะบางนิดนึง แล้วก็ยางขอบมันจะ อันเล็กๆนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เห็นนะยางขอบมันจะประมาณนี้ นี่ยางขอบมันประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆเปรียบเทียบเอาตัวนี้หน้าร้านร้อยสี่สิบบาทนะครับถ้าซื้อ อ่าสิบบานขึ้นไปนะครับเขาจะลด เดี๋ยวลดเท่าไหร่ไปคุยกันที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็ใบตัวนั้นจะเป็นใบไม้นะครับเขาเรียกว่าตัวใบไม้ตัวนั้นร้อยหกสิบบาทร้านป้อมปอยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ร้านป้อมปอยนี่ห้าใบหกใบ โอเคแล้วมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นร้าน อ่าฝั่งนู้นร้านป้อมปอยอยู่ถนนบางนาตราดนะครับตอนนี้อยู่ถนนกิ่งแก้วร้าน ร้านตู้ทองนะครับ ตัวนี้มาดูงาน ขนาดเท่ากันนะ แล้วมาดูยางก่อน นี่ยางจะประมาณนี้นะ ยางจะประมาณนี้ตัวนี้ละหน้าร้านร้อยหกสิบห้าบาทนะต่อบาน ฝั่งนี้เราใส่สิบบานนะครับ ร้อยหกสิบห้าบาทต่อบาน แต่ถ้าซื้อสิบบานขึ้นไปก็ได้ราคาพิเศษแต่ว่าลดได้เท่าไหร่อยู่ที่คนซื้อนะเดี๋ยวก็ไปคุยกับแกเองนะครับ ไปคุยกับแกเองว่าแกจะลดให้เท่าไหร่ทีนี้ step การใส่นาซ่านะครับทุกคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันต้อง มีขากระจกไหมมันถึงจะเรียงฝั่งนี้ได้เยอะอันนี้คือเราทำตาม ที่มันพอ เป็นไปได้ที่มันไม่ต้องเปลืองงบเยอะนะครับประมาณนี้ที่มันยังเปลืองงบไม่เยอะนะ ก็คือ อ่าตัวนี้ ถ้าเป็นครอบกระจกเดิมตัวครอบกระจกเดิมนะครับครอบครอบครอบกระจกเดิมพวกเนี้ย อ่าชุดหนึ่งมันน่าจะประมาณพันแปดนี่ก็คือคนขับเก่าเขาใส่ไว้แล้วนะครับ มันถึงจะได้เข้ารูปมันจะดิดมันจะมันถึงจะได้เข้ากับนาซานะครับแล้วก็ อ่านาซา ถ้าเป็นขานะครับผมเคยไปนับดูฝั่งนี้ต้องมีสิบกว่าบานนะครับฝั่งนี้ก็ต้องมีสิบสี่บานนะที่ผมเคยไปนับดูและใบไม้อีกอาจอาจจะ อาจจะไม่ละเอียดนะผมนับคร่าวๆนะครับถ้าถ้าเป็นขาถ้าเป็นขานะครับฝั่งนี้อ่าที่เปลี่ยนขานั้นน่าจะอีกพันกว่ามันก็จะเป็นขาโครเมียมนะครับแล้วก็จะเป็น อ่ามันจะยืดยาวลงมาหน่อยยาวลงมาประมาณนี้แล้วมันจะใส่ตรงนี้ได้อีกประมาณ สามสี่ บาน แต่ทีนี้เราใส่ตาม ตามกำลังนะครับตามกำลังเงินตามที่มันไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ อ่า ตามกำลังเงินเอาแค่พอสวยงามเนาะ อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนแต่ถ้ามีเพิ่มก็จะซื้อขาเพิ่ม หรือจะติดเพิ่มก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมมารีวิวหรือแนะนำ ใส่กระจกนาซ่าแบบขาเดิมก่อน ในแบบขาเดิมนะจะให้ดูอีกรอบงาน ดูยางมันนะ นี่ ยางดูงาน ร้านตู้ทองนะ ฝั่งนี้ร้านตู้ทอง อ่ะมันก็เข้าครอบเดิมนะก็เข้าครอบเดิม ตัวนี้ของร้านป้อมปอยนะ ของร้านป้อมปอยความเงาก็ไม่ต่างกันนะครับให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกันเองแล้วกัน ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้
พ่อ
อะไร
เอ่อ พ่อมองกระจกบานไหนทำไมมันมีสิบเป็นสิบสิบกระจกเลยอ่ะ
ก็มองบานเดิมเนี่ยแหละ ก็มองที่บานเดิม
แล้วซื้อมาทำไมอ่ะมันเปลือง
ตัวนี้เขาติด เขาติดแค่สวยงามลูกติดสวยงามอยากสวยอยากงามมันเท่เหมือนรถแต่ง
ชุดนักเรียนยังไม่มีเลยนะ
เออเดี๋ยวค่อยซื้อที่หน้า นี่นะครับความเงาถ้าเรามีโคมโคม อยู่แล้วมันก็จะประหยัดหน่อยก็คือตัวนี้ผมอ่าลงทุนไปฝั่งนี้หกเอ่อหกแล้ว อ่ะ หมดนี่ ผมต่อราคาได้ถ้าเพื่อนๆรวมจริงๆมันน่าจะ สองพัน กว่านะแต่ผมต่อแล้วก็ซื้อได้ในราคาไม่ ที่เพื่อนๆเห็นใส่นะฮะมีฝั่งนี้หกบาน ฝั่งนี้สิบบานเนี่ย เอาไปทำตามได้นะเพื่อเป็น แนวทางสำหรับการเริ่มแต่ง อ่าไม่ถึง สองพัน แต่มันมีครอบเดิมอยู่แล้วมันก็ได้ประมาณนี้ผมก็ว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวผมมีภาพนิ่งขึ้นให้ดูขึ้นให้ดู ฝั่งนี้นะภาพนิ่งอ่าภาพนิ่งมา ถ่ายไว้ตอนที่ใส่นะ อ่ะโอเค วันนี้ก็รีวิว กระจกนาซ่าเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สวยเดี๋ยวผมดูว่าตั้งตั้งแบบไหนถ้าถ้ามองจากด้านข้าง นี่นะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่นะครับก็จะอาจจะ แปลกๆหน่อยไหมหรือยังไงเดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูจากข้าง สุภัสสรเหยียบหน่อย โอ้ยจอดติดป่าไม้นะ ถ้าดูจาก ด้านบนก็จะประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะครับว่าจะเอาประมาณไหนเนี่ยฮะถ้ามอง จากด้านหน้ารถประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะ ฝั่งนี้เพื่อนๆเห็นบ่อยอยู่แล้วแหละ ฝั่งโน้นก็จะประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสุริยาพาบรรทุกก็มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาถ่ายลงให้เลยวันนี้มี อ่า พูดถึงเรื่องกระจกนาซ่าสำหรับคน หัดแต่งใหม่ๆเนาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับการแต่ง ที่มันยังไม่ค่อยสิ้นเปลือง <laughs> สิ้นเปลืองอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจอดลงคลองอยู่ที่สุพรรณนะ มันก็เลย ได้วิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้นะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ คลิปนี้ไม่โลกสวยนะครับ <laughs> ก็อยากจะเท่บ้างนะฮะพอดีเห็นรถดินรถอะไรเขาเท่กันก็วิ่งตู้ก็อยากจะเท่อยากจะสวยบ้างเนาะ ส่วนครอบเดิมก็เพื่อนคนเก่าเขาคนขับเก่าเขาใส่ไว้แล้วเราก็เหมือนเราเสียเพิ่มนิดหน่อยอย่างตัวปัดน้ำฝนนี่ผมก็ ก่อนนี้หน้านี้ผมขับ ยู ดี นะผมก็เอามาจากคัน ยู ดี ส่วนตัวสเกิร์ตตัวนี้นะครับผมก็ ซ่อมเอา ไหนมืออยู่ไหนเนี่ย <laughs> ตัวนี้ผมก็ใช้วิธีซ่อมเอาที่มันแตกนะครับส่วนตุ๊กตาตัวนี้นะผมก็เอามาจาก มาจากบริษัทเก่า ถ้าเป็นเสาธงตัวนี้ก็เอาของบริษัทนี้แหละที่เขาถอดไว้แล้วผมก็ใส่ เข้าไปนะครับ ก็ มันก็ต้องมีบ้างนะครับแต่งสวยๆเนาะขับรถผมก็ชอบประมาณนี้ อ่าน่าจะไม่น่าจะไม่ใส่แล้วแหละ <laughs> ขาน่าจะไม่เอาน่าจะประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสุริยาพาบรรทุกวันนี้อยู่ที่สุพรรณ ถามที่ลูกชายถามนะไอ้เรื่องชุดนักเรียน ก็คือมันต้องมีชุดซื้อที่ต้องซื้อใหม่นะครับใช่ไหมการต้องซื้อ ต้องซื้อใหม่ชุดคนละชุดเจยุกิใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะว่าชุดเดิมเราทำไมอ่ะมันใส่ไม่ได้
ใช่ตัวเล็ก
อ๋อเพราะว่าตอนเปิดเทอมเราก็โดนรองเท้าโดนกระเป๋าอะไรไปเยอะแล้วนะก็เลย อ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขามาบอกว่าต้องมีชุดใหม่เดี๋ยว อ่าเงินค่าเที่ยวออกวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยววันจันทร์หรือวันอังคารก็อาจจะไปซื้อให้ โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละ ชมนาซ่าสวยๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
อันนี้ร้านป้อมปอย อันนี้งานร้านตู้ทองเอาคนละฝั่งกันเลยเดี๋ยว โอเคนะครับ